สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ วันนี้หลายคนดูข่าวแล้วใช่ไหมครับ ที่ ทนายตั้มได้มีการแถลง เขาก็บอกกันนะครับ พูดกันเยอะอาจารย์ วันนี้ที่ทนายตั้มแถลงข่าวเป็นยังไงบ้าง อ๋อดูเห็นแต่เป็นตัวชาร์ตนะครับ เป็นตัวกราฟที่ทำขึ้นมานะครับ ผมตอนแรกก็เข้าใจว่าจะเห็นพวกหนึ่งเส้นทางการเงินชัดๆ เช่น หลักฐานการโอนเงินฮะจากธนาคารเนี่ยสลิปมีเลขบัญชีอะไรชัดเจนนะครับ จากนายกไปนายขอหลักฐานทาง เอกสารเป็นหลักสำคัญนะครับ แล้วก็เมื่อเราเห็นเอกสารปุ๊บเนี่ยเราถึงจะ เชื่อได้ว่ามีการกระทำดังกล่าวจริงนะครับ อันนี้แหมพยานหลักฐานอาจจะน้อยไปสัก เยอะเลย <laughs> นั้นหน่อยก็ไม่ได้ เพราะว่าเป็นการทำชาร์ตขึ้นเองเป็นกราฟนะฮะท่านผู้ชมครับเราถ้าท่านดูข่าวเห็นไหมฮะเราไม่เห็นจากหลักฐาน1เลขบัญชี2เลขบัญชีของใครบ้าง ผู้โอนกับผู้รับโอน แล้วก็เส้นทางการเงินต่างๆแหมวันนี้ถ้ามี statement นะ มาโชว์เลย มันจะชัดอะอย่างนี้มันยังไม่ชัดเท่าที่ควรหลายคนบอกมาแบบนี้แล้วเราในฐานะกฎหมายบอกเอ๊ะอย่างเงี้ยแหมถ้ามันไม่ได้เกิดจากการทำขึ้นเองนะ หลักฐานจากทางธนาคารนะหรือจากหน่วยงานของรัฐที่มีการตรวจสอบโอ้โห จะได้ความน่าเชื่อถือเป็นกอง ดังนั้นตอนนี้ท่านผู้ชมครับ เราวางตัวเป็นกลางดูและพิเคราะห์ดีที่สุดครับ ท่านกดติดตามทาง นี่เลยครับ ทางผมเนี่ยฮะจะพูดตรงไปตรงมา แล้วก็ไม่ต้องเกรงใจใคร เราว่ากันไปตามหลักฐานนะครับ ใครผิดก็คือผิด ไม่ผิดก็คือไม่ผิดนะครับ ถ้าถูกก็คือถูกอันไหนที่ยังไม่ชัดเจนดูฟังแล้วก็พิเคราะห์นะครับ เชื่อว่าท่านผู้ชมทุกท่าน ที่กำลังชมกระผมอยู่นี้นั้น ท่านมีวิจารณญาณและมีดุลพินิจครับ เชื่อว่าเรื่องนี้ยังอีกยาวไกลครับ กดติดตามไว้ครับ